เพื่อนๆทุกคนรู้กันอยู่แล้วนะครับว่า บุหรี่มีส่วนผสมของนิโคติน ทาร์ และสารเคมีอื่นๆอีกมากมาย
ก็สารพิษในบุหรี่ที่มีผลต่อร่างกาย ทานิโคตินไฮโดรเจนไซยาไนด์ทั้งแอมโมเนียไนโตรเจนไดออกไซด์แถมยังมีคาร์บอนมอนอกไซด์ควันที่อยู่ตรงนั้นมันเผาปอดพี่แน่ปาบรีไซยาไนด์สารหนูตัวร้ายตายไว้แน่ๆ
สารพิษต่างๆเหล่านี้ล้วนมีโทษต่อร่างกาย เริ่มตั้งแต่ทำให้มีกลิ่นปาก เกิดโรคเหงือกอักเสบ และส่งผลไปถึงระบบทางเดินหายใจ ทำให้เป็นโรคถุงลมโป่งพอง โรคปอดเรื้อรัง โรคหัวใจและหลอดเลือด ร้ายแรงที่สุดก็คือโรคมะเร็งต่างๆ และสุดท้ายอาจจะทำให้ถึงตายได้นะครับ ถ้ามีคนมาชวนให้เพื่อนๆลองสูบบุหรี่ เพื่อนๆต้องปฏิเสธไปเลยนะครับว่า ไม่ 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 และไม่